ว
ลูกนี้
สวยมากเลยลูกนี้ กิโลนะแม่ค้าถึง5 โลไหม ไม่ตอบแม่ค้าลืม
คุณยายช่างหรือยังคะ
ชั่งแล้วค่ะ ชั่ง
3,000
1,398 บาทค่ะ
131398ประมาณ5 โลเหรอลูก
โอ้5โลหนึ่ง
เดี๋ยวแม่ช่างดูใหม่ก่อน อ๋อ5 โล 6 5 โล 6
ใช่ค่ะ
5 โล
รีบๆแล้วเหรอลูก
นิดแล้วค่ะ
แล้วถ้าคลิปว่ายังวันนี้ทุเรียนจะหมดร้านแล้ว
ไม่มีเวลาเลยคุณยาย ภูใหญ่ๆไม่ผิดหวังค่ะ ไปแจ้งสวยแล้ว
แจ้งคนขายแอดมินแอดใจ I love you สวัสดีค่ะ
ใหญ่มาก
ถ่ายเหมือนมืออาชีพได้เปล่า มืออาชีพก็ถ่ายอ่ะสวยๆอ่ะ <laughs> จะใส่มากนะมันโฟกัสไม่ได้
สวยจริง
เอาลูกค้าเนาะ สวยนะลูกค้าลูกค้าซื้อประจำเลยนะพี่ป้า ทานทุเรียนเก่งเหมือนกันนะลูกค้าเนาะ ซื้อตลอดเลยลูกค้ากว่า FC ใจ ทุกอาทิตย์เลยไหมเนี่ยลูกค้า กรอบนอกนุ่มใน
ใหญ่ทุกภูเลย ห้าภูสุกๆนะคะ
ภูละโลลูกค้าบอกใหญ่มากภูละโลเลย
สวยมากด้วยจ้า ใหญ่มากเลยนะ
ตลกตรงไหนนะ นี่ ใส่คนละถุงไม่ได้ดิใส่ถุงเดียวกัน
คนละถุง
คนละถุงเลยไอ้สองกล่องนะจ๊ะอันนี้หนึ่งถุง
ต้องจะผู้อ้อมกดอยาก
ขอบคุณค่ะ โอเคแล้วค่ะแม่ค้าจ๋า